สวัสดีค่ะนะคะ พี่ๆเพื่อนๆในช่อง YouTube แล้วก็นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ ที่จะเห็นคลิปนี้นะคะ อธิษฐานจิตนะคะ ขอให้เจอแต่คนดีมีบุญขอให้ช่วยเหลือผู้คนนะคะได้สำเร็จนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ติดตามเราแล้วก็มาเจอคลิปนี้นะคะ คุณโคตรโชคดีพี่มาให้เคล็ดลับดึงดูดเงินนะคะ พี่ไปขายวันนี้พี่ไปขายเสื้อผ้านะคะ จริงๆแล้วแฟนอ่ะจะให้ขายตัวละ50แต่พี่ขายแค่ตัวละ20มันเป็นเสื้อผ้าใหม่ แต่ด้วยความที่ว่าเฮ้ยถ้ามันมีคนจะมาเอาแล้วอ่ะ ขายราคาเท่าไหร่ก็จะได้ตังค์เนาะ ก็ได้400กว่าบาท นะดึงดูดเงินได้400กว่าบาทใช้เคล็ดลับนี้ เอาไปลองปรับใช้ในการค้าการขายได้แล้วทุกคนนะคะจะขายได้ขายดีค่ะ เหมือนคนที่เขามาซื้อเราแหละเขาเอาเสื้อผ้าไปจากเราเนี่ย เขาก็จะมีความมั่นใจอยู่แล้วแหละว่าเขาจะขายดีขายได้เว้ยถ้างั้นเขาคงไม่ซื้อไปจากเราจริงไหมแต่อันดับแรกเลยจะให้เคล็ดลับค่ะนะคะ แต่พอเราได้เราต้อง มีสัจจะเนาะอย่างตัวเราเอง เราได้ขายได้ใช่ไหมเราก็บอกว่าเราจะไปทำบุญจะเอาของไปไหว้อย่างเงี้ยเราก็ไปไหว้ณพื้นที่ตลาดนะตรงนั้นเราจะมีนะคะพระพิฆเนศนะคะปกติพี่ก็ ขอพรพระพิฆเนศหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือพระแม่ลักษมีแล้วก็จะมีนะผู้ใดว่า แม่นางกวักนะคะ เราเดินเข้าไปพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะเราอธิษฐานเลยจริงๆแล้วเราอธิษฐานตั้งแต่ตอนตื่นแล้วก่อนนอนพี่ก็สวดนะคะสวดคาถาพระมหาจักรพรรดินะคะคาถาเงินล้านแล้วอธิษฐานจิตเลยว่าโอ้วันนี้ลูกจะไปขายของนะ ตอนตื่นมานี่ค่ะสำคัญมากๆเลยนะมาเอาเคล็ดลับไป อันดับแรกเลยค่ะนะ เราต้องหยุดสิ่งนี้ ไม่บ่นค่ะ ก่อนที่เราจะไปค้าขายหรือถึงแม้ว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์ที่แบบ มันทำให้เราต้องใช้ตังค์อะนะ แต่ก็จะไม่บ่นแต่จะอธิษฐานต่อเนื่องว่าขอให้หาทางหาเงินได้อะ ถ้าเรายิ่งเรื่องบ่นเรื่องเงินค่ะเงินยิ่งจะ ไม่มีแต่ให้เราอธิษฐานว่า อย่างเราจะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้แบบตรงๆเลยอะนะเหมือนที่ครูบาอาจารย์สอน ตอนนี้ลูกมีเงินอยู่เท่านี้ถ้าลูกจ่ายค่า อันนี้ไปแล้วอ่ะ ลูกก็ต้องหาให้ได้เพิ่มอีก ขอให้ลูก ช่วยเหลือผู้คนได้สำเร็จตอนนี้ลูกทำความดีอยู่นะลูกให้ด้วยความจริงใจ ขอให้มีแบบผู้คนอ่ะมา อุดหนุนสบู่ล้างหน้าของลูก ให้ลูกขายดีขายปังได้เถอะ สบู่ล้างหน้าตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยนะ อย่างเราจะระบุเลยที่จะระบุอย่างนี้แต่ครูบาอาจารย์ ก็สอนอีกแบบหนึ่งที่ระบุเลยว่าลูกต้องการขายสบู่ล้างหน้าให้ได้เดือนละเท่านี้ อ่ะ ถ้าหากว่าวันหนึ่ง ลูกรอด ลูกรวยลูกจะช่วยเหลือผู้คนลูกจะหมั่นทำความดีสร้างบุญกุศลไปด้วยกันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยเราบอกท่าน นะคะ ก็บอกจริงๆแล้ว อยากจะให้ทุกคนเล่าให้ท่านฟังละเอียดเลยเหมือนเล่าให้ตัวเองฟังอ่ะ เฮ้ยถ้ามีชีวิตเป็นแบบนี้แล้วไม่ได้แล้วเราต้องหาเงินให้ได้เยอะตัวอย่างเช่นวันนี้เพื่อนๆมีปัญหาเรื่อง การเงินเราต้องหาเงินให้ได้เยอะเพื่อมันจะเพียงพอกับครอบครัวใช่ไหม เราก็อธิษฐานจิตเพิ่ม นะ
เดี๋ยวจะกินน้ำก็ไม่ได้
สิ่งหนึ่งเลยที่ครูบาอาจารย์สอนเราหน้าใสมากๆเพื่อนๆนะคะนี่คือสบู่ล้างหน้าของพี่เองนะคะขอแนะนำก่อนนะก่อนที่จะแบ่งปัน นี่คือสบู่ของเราเองค่ะเป็นสบู่ที่ทำจากทับทิมนะคะชื่อว่าสบู่ทับทิมนะคะ เดินมาดีๆสิลูกโยน อย่าขี้เกียจลูกอ่ะเอาหน่อย เราได้อะไรดีๆหนึ่งล่ะ เราหยุดบ่นค่ะ นะถ้าเรายิ่งบ่นสิ่งนั้นยิ่งเกิดขึ้นในชีวิตเราให้เราอธิษฐานจิตค่ะนะโปรแกรมจิตหรือใช้กฎแรงดึงดูดนี่แหละ นะคะกฎแรงดึงดูดใช้ยังไงนะคะเดี๋ยวจะมาให้เคล็ดลับ แต่หลักๆพี่ไม่ได้เก่งเรื่องของกฎแรงดึงดูดเท่าไหร่แต่พี่ใช้เคล็ดลับในการขอพรค่ะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอา ว่าเราต้องการอะไรเราปรารถนาอะไร ถ้าหากว่าเราได้ เราก็จะไปทำบุญทำทานช่วยเหลือผู้คน อะไรแบบเนี้ยเราจะไม่หวงอ่ะนะเราจะไม่หวงเงิน เพราะเรารู้ว่าการจ่ายไปแล้วอ่ะมันจะไหลคืนมาแน่นอน อะไรแบบนี้ค่ะไม่ว่าจะซื้ออะไรกินหรือใช้จ่ายก็ช่าง อ่ะ เราจะมีความสุขในการจ่าย เราไม่บ่นเราไม่โทษเราไม่อ้างตื่นเช้ามาให้คิดบวกเลยว่า หลักๆก่อนนอนนะคะทำก่อนนอนก่อนค่ะอาจจะสวดมนต์หรือไปเรียนรู้เรื่องกฎแรงดูดกฎจักรวาลหรือเขียนใส่กระดาษแบบนี้ก็ได้ว่า เราอะต้องการอะไรเนาะ แต่หลักๆที่สวดมนต์คาถาพระจักรพรรดิคาถาเงินล้าน แล้ววันนี้เราก็สวดขอพรนะพระศรีวลีพระสังฆจายแล้วก็องค์พ่อพระพิฆเนศแล้วก็ พระไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปู่ศรีโทยาปทุมมา ไปสั่งจองพระอุปคุตไว้นะคะ เรียบร้อยนะคะองค์ละ20 บาทเองเดี๋ยวจะเอามาใส่น้ำมนต์นะคะทุกคนเดี๋ยว นี่น้ำมนต์ สิ่งหนึ่งเลยที่เราต้องระวังหนึ่งล่ะค่ะ เราอ่ะจะไม่บ่นเรื่องนั้นแล้วตัวอย่างเช่นพี่ๆเพื่อนๆอ่ะนะไม่อยากมีปัญหาเรื่องการเงินแล้วใช่ไหมอยากมีเงินเยอะขึ้น สิ่งหนึ่งเลยเลิกตัดนิสัยเหล่านั้นไปทำใจให้มีความสุขคิดบวกแล้วก็โปรแกรมจิตให้แน่นๆเข้าไว้ เพื่อให้เราอ่ะคิดบวกได้ว่าเฮ้ยเราอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกเรามีทางหาเงินได้เยอะกว่านั้นอ่ะ เราจะขยันหมั่นเพียรลงมือทำตั้งใจทำขอนับตั้งแต่วันนี้ไปขอให้มีแต่คนรักเมตตาอุปถัมภ์ลูกด้วยเถอะ ขอให้ขายสบู่ล้างหน้าขายดิบขายดีขอให้มีทีมงานเยอะแยะมากมายหลั่งไหลมาร่วมทีมร่วมธุรกิจกับลูก ถ้าหากว่าวันหนึ่งลูกรอดลูกรวยลูกหาเงินได้กำไรเยอะ ได้มีรายได้เยอะลูกจะพาสร้างบุญสร้างกุศลหรือจะให้ลูกซื้อของมาถวาย ทำความดีลูกก็จะทำนะก็คือแหละเราจะต้องทำความดีถวายท่านนะถ้าหากว่าท่านให้อะไรเรามา อันนี้น้ำมนต์ที่วัดบัวขวัญค่ะ ผมเพื่อให้ คนเฮงๆจ้ะนะให้เราเฮงๆนะคะ อ่ะ ตัดไปเลยค่ะ ไม่บ่นไม่คิดลบไม่โกรธไม่โมโหไม่แค้นใครแล้วนะแล้วก็ทำใจให้เบิกบานตั้งแต่ตอนก่อนนอนแล้วก็ตื่นเช้ามา อ่ะแล้วก็คิดว่าเราจะหาทางหาเงินได้ช่วยกันอย่างนี้ค่ะเนาะแล้วก็ พี่มีความรู้สึกว่าพี่บอกตัวเองว่าขอให้หาเงินได้สัก500ขึ้นไปบาท500 บาทขึ้นไปแล้วมันก็ได้จริงๆเอางั้นก็ต้องสั่งตัวเองได้อีกสิ อ่ะ เดี๋ยวพี่นิดจะไปเรียนรู้คอร์สฟรีกับครูแล้วก็อธิษฐานจิตได้อีกเอาไป ก็ขอให้หาเงินมาได้อีก เราจะตั้งใจทำ เหมือนวันนี้พี่ๆเพื่อนๆอ่ะนะคะ อยากจะมีเงินเยอะขึ้น พี่แนะนำทางให้เลยเนาะปกติคนเราเนี่ยหาเงินเก่งกันทุกคน หาเงินได้เก่งทุกคนแต่ถ้าหากว่าเราไม่เอาไปลงทุนต่อยอดอีกเราก็จะไม่ได้อีก อย่างพี่ก็ขายสบู่ล้างหน้านะคะถ้าหากว่าคุณเป็นคนนึงที่หน้ามันผิวเกิดง่ายเนี่ยเอาหน้าสดให้ดูโดยที่ไม่แต่งหน้านะคะทุกคน นะให้เห็นชัดๆเลยว่า สบู่ของพี่ดีจริงๆ พี่ยังคิดเลยว่าเราจะตั้งชื่อว่าอะไรถ้าทับทิมคนตั้งชื่อทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว เรายังว่าเราจะตั้งชื่อสบู่ว่าสบู่แบบ ใครเห็นก็รักอะนะ จะตั้งชื่อว่าเมตตาหรือเปล่านะอะไรเงี้ยสบู่เมตตานะคะเป็นสบู่ที่แบบชื่อมันแปลกแนวหน่อยอะไรเงี้ยนะ <laughs> นะคะทุกคนเดี๋ยวมานั่งคิดอยู่นะเดี๋ยวจะนั่งสมาธิเราถามนะจักรวาลก่อนถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะคะ เพราะด้วยความว่าเอ้ยสบู่มันมีคนชื่อตั้งชื่อสบู่ทับทิมเยอะแยะมากมายนะแต่เราอยากจะตั้งชื่อที่มันแบบว่า มันไม่เหมือนใครอะไรเงี้ยนะคะ แต่แบรนด์เรานะตั้งชื่อว่าแบรนด์วินค่ะนะเป็นลูกชื่อลูกเราเองดีเองค่ะชื่อลูกพี่นิดเองนะพี่ชอบนะคะ พี่ถ้าไม่ชอบคำว่าวินพี่ไม่ตั้งชื่อลูกว่าวินแล้วค่ะนะ คำว่าวินก็แปลว่าที่หนึ่งค่ะนะ คือต้องทำอะไรได้เป็นที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ถ้าหากว่าพี่ๆเพื่อนๆเราเอาเคล็ดลับนี้เหมือนสั่งสมองอ่ะเฮ้ยขอให้เราหาเงินได้1,000ได้500หรือแม้กระทั่งขอให้ฉันหาเงินได้เดือนได้วันละหมื่นได้ไหมอ่ะวันละหมื่นหลายหมื่น มีผู้คน มาร่วมลงทุนกับเราเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยนะหรือขอให้ข้าพเจ้ามีแผนผังการเงินใหม่ขอให้ลูกหาเงินได้เป็นล้านๆ อะไรแบบนี้ถ้าหากว่าลูกหาเงินได้เดือนละล้านลูกขายสบู่ล้างหน้าขายเฮงขายปังแล้วลูกจะช่วยเหลือผู้คนเนี่ยเราต้องมีสัจจะแบบนี้เราก็ช่วยเหลือผู้คนอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างพี่เนี่ยเอาใหม่เราก็จะแบ่งปันทำความดีด้วยเนาะไม่หวงความลับเนาะ เราก็บอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แค่นี้เองว่าไปทำบุญนะถ้าเราขายได้ขายดีขายหมดแล้วเราจะดึงดูดเงินได้แล้วเราจะไปทำบุญ เราก็ไปใส่บาตรเอาเงินไปใส่บาตรแล้วก็เอาของไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละ แล้วเราขอครั้งใหม่ท่านก็จะให้ นะแต่ให้เคล็ดลับแบบนี้ค่ะหนึ่งค่ะนะพี่บอกตัวเองว่าอย่างนี้นะบวกกับเรียนรู้กับครูบาอาจารย์มาก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ อ่านเจอสมุดธรรมะใช้วิธีแบบนี้ค่ะ บุญกุศลอันใดนะคะจริงๆก็เบิกบ่อยมากแต่ไม่เป็นไรเราเบิกได้เราก็ทำอีกเราทำเพิ่ม พอเราเบิกบุญแล้วเราได้เราก็ทำเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะบุญเราจะไม่ขาดค่ะบุญเราจะเยอะมากนะคะ บุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้าเคยทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะใส่บาตรพี่ก็พูดแค่นี้พี่อาจจะไม่นึกถึงบุญแต่พี่บอกว่าขอแบ่งบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอยู่ที่นี้นะคะองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะพระแม่ลักษมีแม่นางกวักหรือเจ้าที่เจ้าทางหรือแม้กระทั่ง พระแม่ธรณี หรือเจ้ากรรมนายเวร กัลยาณมิตรผู้คนลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือตัวข้าพเจ้าเองจริงๆให้ตัวเองก่อนใครแหละพี่นี้ก็หลงลืมนะคะ ขอให้ ตัวข้าพเจ้าเองจงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้ด้วยเถิดแล้วก็แบ่งให้ท่านแล้วก็ขอให้ลูกขายดีขายได้มีคนมาที่แรกก็มีคนมาดูนะ เขาก็ไม่ได้ตัดสินใจที่จะเอาแต่เราก็ ไม่ด่าไม่ว่าไม่ เฉยรู้สึกเฉยๆแล้วก็ไม่เป็นไรนะแล้วก็เดินไปตั้งร้าน แล้วก็เชื่อว่าจะมีคนมาเอาของเราอีกอย่างเงี้ย แล้วผลสุดท้ายก็มีแม่ค้ามาเหมาไปอย่างเงี้ยค่ะนะ เสื้อผ้ามือสองอย่างเงี้ยใครที่ไม่ใส่ไม่ใช้ไปหาขายก็ได้ตังค์นะทุกคน แต่ต้องไปขายที่พื้นที่ถ้าอยู่จังหวัดนนท์เนี่ยขายตลาดนัด กรมชลเนี่ย แล้วก็ไปไหว้อย่างที่บอกเนี่ย ขายได้แน่นอนนะขายดีขายได้แน่นอนนะคะของที่มีอยู่มีค่าถ้าเราเห็นค่าเขาโดยการใช้ให้พลัง แบบนี้ แล้วก็หรือว่าขอบคุณก็ได้ ขอบคุณเสื้อผ้านะรักนะ ที่ทำให้เราสวมใส่สบาย หรืออธิษฐานจิตพี่เคยอธิษฐานจิตแบบนี้ตอนที่ได้เสื้อผ้ามาเนี่ยค่ะที่มีคนให้แฟนมาพี่อธิษฐานแบบนี้จริงๆค่ะพี่บอกว่าขอให้มีคนเอาเสื้อผ้ามาให้ฟรีๆได้นะได้ไหมนะแบ่งบุญให้เสื้อผ้า แล้วแม่จะเอาเสื้อผ้าเนี่ยไปขายมาเลี้ยงดูครอบครัว นะเราก็รู้สึกว่าท่านให้เรามา มีคนก็เหมือนมีคนเอามาให้เราจริงๆอะนะคะเหมือนทำบุญเนี่ยคุณอย่าทำบุญเสียเปล่าค่ะ สมัยอดีตที่ผ่านมาเราก็ทำบุญเหมือนกับเพื่อนๆแหละทำไปโดยไม่ได้หวังอะไรทั้งนั้น นะ เราไม่ได้ขอพรอะไรท่านว่าเราอยากได้อะไร แต่พอวันนี้พี่รู้เคล็ดลับเราก็อยากจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆหนึ่งละ คนเราเนี่ยเนาะมันก็ต้องการทรัพย์ค่ะ มันต้องการเงินที่จะมาเลี้ยงดูครอบครัว เนาะเราก็ต้องการหามีทางหาเงิน จริงไหมคะเพื่อนๆนะ ลองใช้เคล็ดลับนี้ดู ขอให้ลูกหาเงินได้ หาได้เป็นพันเป็นหมื่นนะเอ้ยถ้าพันมันไม่พอก็อยากให้มันพอ ขอให้ลูกหาเงินได้เดือนละหมื่นนะคะหรือวันละหมื่นก็ได้นะวันละหมื่นหลายหมื่นวันละแสนหรือเดือนละล้าน ลูกจะขยันตั้งใจทำได้มากได้น้อยคือ ขอให้ลูกได้ไม่ตกวันละหมื่นขึ้นไปเดือนละหมื่น อ่ะหรือ เดือนละล้านด้วยเถอะ ลองดูค่ะเพื่อนๆลองอธิษฐานดูนะคะ นี่แหละจริงๆคนเราอ่ะ แล้วอยากจะบอกอย่างหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะถ้าหากว่าคุณอธิษฐานจิตแบบนี้แล้วนะเพื่อนๆเนี่ย หาเงินมาได้มากกว่านะคะหลักพันขึ้นไปหรือเราอธิษฐานเลยค่ะขอให้ลูกหาเงินได้ 2,000 3,000 ขึ้นไปหรือหมื่นคุณกำลังทำธุรกิจอะไรอยู่ว่าภายใน1เดือนนี้ถ้าหนูตั้งใจขายก็ขอให้หนูมียอดกำไร สัก เดือนละแสนขึ้นไปเดือนละล้านขึ้นไปหรือว่าเดือนละหมื่นก็ได้อะไรประมาณนี้หรือวันละหมื่นถ้าลูกทำได้นะลูกจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาลงทุนนะ ลองมาลงทุนกับพี่ดูค่ะนะขายสบู่ล้างหน้าด้วยกันค่ะนะพี่น้องสบู่ล้างหน้านะใช้ดีมากๆเลยค่ะสารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศไม่มีสารอันตรายใดๆทั้งสิ้นกล้า confirm นะ บอกเลยว่าหน้าตึงดีดีค่ะพี่น้องเราใส่ดีดีเอาหน้าสดไลฟ์สดให้ดูเลยนะว่าขนาดหน้าสดยังมั่นใจขนาดนี้แต่งหน้าจะสวยขนาดไหนนี่จ้ะพี่น้อง ไม่พอมันทำให้ทุกคนมีรายได้วันนี้ทุกคนดูแลผิวหน้า เป็นฝ้า อาจจะฝ้าไม่แรงนะคะหรือเป็นแค่แบบหน้ามันสิวเกิดง่ายหรือเป็นสิวผดสิวผื่นสิวสเตียรอยด์ พี่ยินดีทำให้ดูแลให้คุณหายแต่ที่สำคัญ พี่ๆเพื่อนๆถ้าหากว่าเป็นเยอะ ต้องใช้มากกว่า3เดือนขึ้นไปแต่ถ้าแค่หน้ามันเป็นสิวผดสิวผื่นแป๊บเดียวยุบไม่เกิน 7-8 วันค่ะนะคะ แล้วเขาจะช่วยค่ะ ขจัดนะคะสิ่งสกปรกที่มันตกค้างอยู่ในบนใบหน้าของเราให้ออกมาจากพี่น้องนะก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ผิวเสื่อมโทรมอย่างนี้ค่ะเขาจะช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวหน้าพี่ๆเพื่อนๆทุกวันทุกวันค่ะ ใช้ไปนานๆผิวหน้าพี่ๆเพื่อนๆก็จะใส ก็จะหน้าอ่อนเยาว์ลงไปเรื่อยๆกล้าการันตีเลยว่าสบู่ล้างหน้าตัวนี้จะทำให้ใบหน้าพี่ๆเพื่อนๆ ใสขึ้น ดีขึ้นไม่พอค่ะ คุณจะมีรายได้ คุณลงทุนแค่850 บาทนะแต่ที่สำคัญเราไม่ให้คุณลงทุน850 บาทค่ะ ค่าคอร์สนะคะค่าความรู้นะ แค่149 บาท เชื่อไหมคุณเอาความรู้นี้ไปทำคุณอธิษฐานเท่าไหร่ก็ได้นะคุณโปรแกรมจิต คุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่มได้เพิ่ม ไม่เป็นการโลภนะคะบอกท่านเลยว่ามัน เราคือไม่ไหวจริงๆแล้วอ่ะ ลูกขอรอดลูกขอรวยเถอะ ถ้าหากว่าลูกรอดลูกรวยจะช่วยเหลือผู้คน ไปซื้อเขาให้เขาก่อนเด้อพี่น้องอ่ะเดี๋ยวค่อยมาพูดโปรโมชั่นใหม่นะใครสนใจที่อยากจะขายสบู่ล้างหน้ากันนิดนะคะ ทักมาที่ Facebook นิตยา กรโสภาหรือแอดไลน์มาที่ 0985049762นะจ๊ะ